เรื่องราวของ Happy Everyday เกิดขึ้นที่บริษัทเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีสมาชิกดังนี้ พี่เก่งหัวหน้าแผนกสุดหล่อ บอส ผู้บริหารหนุ่มใหญ่ใจดี พี่เจนนี่สาวบัญชีสุดเปรี้ยว พี่พีทครีเอทีฟมาดเนี้ยบ พี่สุดใจแม่บ้านขาเมาส์ และดิฉัน กู๊ดพนักงานใหม่ไฟแรง แต่เปินสุดๆ วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นไปดูกัน
คุณกู๊ดครับ คุณกู๊ด
คะ
คุณกู๊ดเดี๋ยวเอาเอกสารตัวนี้เนี่ย ไปส่งให้แผนกบัญชี แต่เดี๋ยวฟังก่อน เอกสารตัวนี้เนี่ยสำคัญมาก สำคัญมาก ท่องซิสำคัญมาก
สำคัญมากค่ะ
ห้ามหาย ห้ามขาด ห้ามชำรุดเด็ดขาด ส่งให้ถึงมือบัญชี โอเคนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวกูจัดการให้นะคะแต่เดี๋ยวกูขอทำลายเอกสารชิ้นนี้ให้เสร็จก่อนละกันนะคะ
ครับ อ่า
นี่สำคัญมากค่ะอันนี้ทำลายใช่ไหมคะนี่สำคัญ
อ่าใช่ อ่าใช่
อันนี้ทำลาย อันนี้สำคัญ
ถูกต้อง เฮ้ย เฮ้ย
สำคัญ
เฮ้ย ไม่เป็นไร เราปริ้นใหม่ได้นี่
เดี๋ยวเราปริ้นใหม่ได้ ใช่ค่ะบอสเนี่ยฉลาดจริงๆเลยนะคะ
เรื่องเล็ก เรื่องเล็ก เรื่องเล็ก
เฮ้ยเก่ง
เรื่องเล็กเลยครับ
ผลประเมินที่พี่ปริ้นให้เมื่อกี้อะถ่ายสำเนาไว้ชุดหนึ่งดิ พี่ทำหายว่ะ ข้อมูลหายหมดเลยอะ
ทำไมเซอร์ซ่าอย่างนี้เนี่ย แล้วเราจะรับผิดชอบยังไงล่ะเนี่ย ต้องโดนทุกคนเกลียดไปตลอดชีวิตแน่เลยอะจะโดนไล่ออกไหมอะโอ๊ยทำยังไงดีเนี่ย
ผมรู้เรื่องหมดแล้วนะ
หนูขอโทษค่ะบอส
หืม
หนูมันประมาทหนูซุ่มซ่ามหนูเฟ้อฟ้าค่ะหนู
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ยังไงก็วันนี้คงต้องอยู่ดึกกันหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมเลี้ยงข้าวเย็นเอง
เย้
ฝากให้ทุกคนเต็มที่หน่อยกันแล้วกัน เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวเย็นเอง
โอเคโอเคโอเคครับ
บอสหมายความว่าไงอะคะ
อ้าวเขาก็หมายความว่าคืนนี้เรากลับดึกหน่อยได้ใช่ไหมเราจะได้ช่วยกันทำเอกสารให้เสร็จ
ใช่
แต่พี่ว่ามันคงไม่ดึกเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราก็เคยทำกันอยู่แล้วแล้วอีกอย่างมีกู๊ดเข้ามาด้วยคงเสร็จเร็วขึ้น
เออดีเหมือนกันพี่จะได้แก้ตรงที่มันยังไม่ค่อยดีด้วย
อืม ใช่ใช่ใช่
จะไม่ว่าอะไรหน่อยเลยเหรอ นี่มันการลงโทษแบบใหม่หรือยังไงเนี่ย พี่แก่งคะ
หืม
กูขอโทษจริงๆนะคะ
โอ้ย บอกแล้วว่าไม่ต้องขอโทษพอแล้ว
กูรู้ค่ะว่าพี่ทุกคนอะต้องโกรธกูที่ต้องมาอยู่ดึกแบบนี้อะ กูขอโทษจริงๆนะคะพี่ๆทุกคนอะดุด่าว่ากูได้เลยนะคะ อย่าทำแบบนี้เลยค่ะดูกูเถอะค่ะ พี่เจนนี่คะ
เฮ้ย
ดูกูเถอะ
นี่แล้วจะเอาเวลามานั่งดุด่ากันทำไมเล่าฮะ โทษกันไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก แทนที่เราจะเอาเวลามานั่งโทษกันเนี่ยนะเราเอาเวลาไปนั่งแก้ปัญหาดีกว่า ใช่ไหม ไปเถอะไปไปทำงาน
มามาเลยดีกว่า
ทำงานดีกว่า
ก็จริงนะ ไม่เสียเวลาต่อว่า แต่เอาเวลามาแก้ไข
โอ้ย
แต่ พี่ๆคะ
รู้แล้ว
จะไม่ดุด่าว่ากูจริงๆหรอคะ
นี่ จะว่าก็เพราะไม่มาทำงานนี่แหละยืนทำอะไรมันตรงนี้
ค่ะ
มาเร็ว
เออ
เอา แล้วใครอยากกินอะไรบอกนะเดี๋ยวให้สุขใจไปซื้อ
เดี๋ยวทำนี้ให้นะคะ
จดมาด้วยจดมาด้วย บะหมี่
บอสอ่ะ
โอ้โหเอาเอาจ้ะเอาเลย อ้าวใครอยากทานอะไร
แม้การทำงานจะมีข้อผิดพลาด แต่การร่วมกันแก้ไข ย่อมได้ประโยชน์มากกว่าการหาคนผิด